ครับกอแดงครับผมโอ้ยดอกงามเลยครับผม ครับดอกงามครับผมเห็ดกอแดงครับผมโอ้ยครับดอกเงี้ยงามครับผมกำลังโผล่ขึ้นมาใหม่ครับผมโอ้ยดอกงามเลยครับ ครับโอ้ย ดอกครับ อย่างงามนะครับโอ้ย มาพอเห็ดละโงกครับผมบัดนี้พูนครับดอกบานครับสามดอกครับ นี่เป็นไข่ครับผม ครับจูงงามเลยครับนี่ ยังมีออกอยู่ครับในช่วงนี้ อ้าวเห็นหมูหนึ่งครับผมนี่ ครับผม สามดอกไงเลยครับผม โอ้ย สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านแล้วครับผมที่เขามารับชมช่องเลาะอีสานครับผม วันนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาซองเฮ็ดอีกคือเก่าครับผม บรรยากาศการคึมเนาะครับ ไปดูน้ำกันครับไว้สิได้สิมาน้ำมันเนาะครับผมไปกันเลยครับผม ครับผมดอกแรงมันครับผมเป็นเห็ดกอแดงครับผม ดอกงามครับพี่เก่าครับ ครับผมเป็นเห็ดนาแลครับสามดอกครับ ดอกงามเลยครับ ครับกอแดงครับผมโอ้ดอกงามเลยครับผม อีกดอกครับ เห็ดกอคือเก่าครับผม ครับเป็นเห็ดนาขาวเห็ดขาวดินครับผมดอกงาม ครับผม ครับผมเป็นเห็ดนาแลเห็ดลังแลครับผมบัดนี้สองจูมงามครับ นะ เริ่มเห็นเนี่ยนะครับเห็ดนาแลครับ ครับดอกงามครับผมเห็ดกอแดงครับผมอุ้ยครับดอกเยี่ยมงามเลยครับผม ครับพออีกครับผมเป็นเห็ดกอดอกที่สวยครับผม ครับ จูมงามเลย ผม ดอกที่สวยเลยครับแกงหวานๆเลยครับนี่ ครับดอกจูมเพิ่นอุ้ยครับ ครับผมกำลังโผล่ขึ้นมาใหม่ครับผมโอ้ดอกงามเลยครับ ครับโอ้ย กอครับดอกงามเลยใหญ่งามเลย ครับผม ครับอีกดอกน้อยครับผม ครับเบิ่งครับดอกนี้ครับปูขึ้นจากใบตองครับอุ้ยดอกครับ อย่างงามนะครับอุ้ย กอแดงใหญ่ครับผม อู้ดอกเดียวมันใหญ่เลยครับผม ครับเป็นเห็ดแดงครับอันนี้ อ่ะดอกงามคือกันครับ ครับผมเป็นเห็ดเห็ดกอแดงครับดอกมันใหญ่เลยครับบาน ก็ยัง สิบปนได้อยู่ครับ ครับ ช่วงนี้ก็เห็ดออกบ่หลายเนาะครับ เห็ดวายในช่วงนี้ครับ มีแต่เห็ดกอกับบ่หลายปานใดครับผม ก็สิพอได้แกงนี่แหละครับผม เอาปล่อยดอกครับผม อยู่กลางโพนเลยโอ้ยดอกงามเลยนี่ครับผม ดอกที่สวยเลยครับ มาพอเห็ดละโงกครับผมมันพูนครับดอกบานครับสามดอกครับ นี่เป็นไข่ครับผมเห็ดละโงกเหลืองครับผม เนาะยังมีเห็ดละโงกอยู่ครับผมนี่ โอ้ย ครับจูงงามเลยครับนี่ ยังมีออกอยู่ครับในช่วงนี้ อ่ะเห็นหมูหนึ่งครับผมนี่ ไข่งามเลยครับ ครับดอกคุณบานครับอุ้ยครับผม สามดอกไงเลยครับผม โอ้ยครับ เอาทำเป็นจูมดอกนี่ครับ อลังการดอกครับผมโอ้ ผลกับมหาครับผม อุ้ยครับ บานใหญ่แห้งครับผม อีกสองดอกติดกันครับผม อุ้ยดอกงามเลยครับ ดอกครับ ฝนกระตกครับผม ปล่อยก่ออีกสองดอกครับผม ดอกงามคือเก่าครับผม จับอีกดอกครับผม ฝนตกรอบบ่ายครับผม ครับผมผลงานวันนี้ครับผม ได้เวลากลับแล้วครับฝนกระตกเนาะครับผมช่วงบ่ายครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับผม เอาไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าครับผมถ้ามาคลิปก็ฝากกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจเพื่อจะบริพลาดรับชมคลิปใหม่ๆเนาะครับผม ในช่องเลาะอีสานครับผม สำหรับมื้อนี้ช่องเลาะอีสานครับผมบ่าวไม้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม